เหล่าผู้วิเศษที่ขยันขันแข็ง ฉันขอโทษจริงๆ แต่คาบเรียนเร้นลับวันนี้อาจจะหนักหน่วงสักหน่อย เพื่อนเก่าของฉัน ฮาฟรี เขาสูญเสียการควบคุม แล้วจากไปตลอดกาล ใช่แล้ว ผู้วิเศษทุกคนล้วนมีความเสี่ยงที่จะคลุ้มคลั่ง บรรพบุรุษของพวกเราได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยหนทางอันเจ็บปวดผ่านบทเรียนอันสาหัส หากใครดื่มโอสถลำดับสูงโดยตรง มีโอกาสสูงที่จะคลุ้มคลั่งในทันที และผลลัพธ์นั้นเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย นี่คือสาเหตุหนึ่งของการคลุ้มคลั่ง สาเหตุที่สอง บางคนเกิดมาพร้อมกับคุณลักษณะของผู้วิเศษบางอย่าง พูดง่ายๆก็คือ พวกเขามีความสามารถเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของผู้วิเศษลำดับเก้า พวกเขาสามารถเลือกได้เพียงเส้นทางผู้วิเศษที่สอดคล้องกันเท่านั้น หากดื่มโอสถจากเส้นทางอื่น ในกรณีร้ายแรง พวกเขาอาจตายทันที สาเหตุที่สามของการคลุ้มคลั่งนั้น คล้ายกับสาเหตุที่สองอยู่บ้าง เมื่อเลือกเส้นทางใดแล้ว จะสามารถก้าวต่อไปได้เพียงในเส้นทางนั้นเท่านั้น แต่ถ้าดื่มโอสถจากเส้นทางอื่น แทบจะเป็นไปได้แน่นอนว่าจะเกิดการคลุ้มคลั่ง แต่ก็ยังมีโอกาสเล็กน้อยที่จะรอดมาในสภาพครึ่งบ้า และโอกาสแบบนี้มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นไม่ว่าจะดื่มโอสถจากเส้นทางเดิม หรือโอสถขั้นอื่นๆของเส้นทางปัจจุบัน ก็จะมีเพียงจุดจบเดียวเท่านั้น คือการคลุ้มคลั่ง สาเหตุที่สี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุด เมื่อเราดื่มโอสถของผู้วิเศษ และได้รับพลังที่เดิมทีเป็นของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ เราจะได้รับผลกระทบจากพลังวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ไม่มากก็น้อย อาการอาจจะไม่แสดงออกภายนอก แต่จะต้องมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในจิตใจอย่างแน่นอน การรีบร้อนดื่มโอสถลำดับที่สูงขึ้น ก่อนที่จะควบคุมพลังผู้วิเศษจากโอสถนั้นได้อย่างสมบูรณ์ จะเป็นเพียงการสะสมความบ้าคลั่ง ซึ่งสุดท้ายจะนำไปสู่การคลุ้มคลั่ง สาเหตุสุดท้ายและพบบ่อยที่สุดของการคลุ้มคลั่งคือสำหรับผู้วิเศษ การรับรู้ทางจิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อย ทำให้พวกเขาได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน มองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และพบเจอกับเหตุการณ์ที่คนอื่นไม่มีวันได้ประสบ ถูกยั่วยุจากสิ่งเร้นลับและภาพลวงตาอยู่ตลอดเวลา เมื่อถูกกระตุ้นมากเกินไป หรือเกิดความโลภในใจ พวกเขาก็จะค่อยๆเดินเข้าสู่เส้นทางของการคลุ้มคลั่ง ผู้ก่อตั้งเหยี่ยวราตรี อาร์ชบิชอปชานิส เคยกล่าวไว้ว่า พวกเราเป็นผู้พิทักษ์ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นเพียงกลุ่มคนอาภัพที่ต้องต่อสู้กับภัยคุกคาม และความวิปลาสอยู่ตลอดเวลา ต่อไป ดินแดนเทพทอดทิ้ง ดินแดนเทพทอดทิ้ง เกิดขึ้นจากหายนะครั้งยิ่งใหญ่ เป็นส่วนหนึ่งของทวีปตะวันออกที่ถูกตัดขาดออกจากทวีปเหนือและทวีปใต้ ทั้งพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยความมืด มีเพียงแสงฟ้าแลบวาบผ่านเป็นครั้งคราวเท่านั้นที่ให้แสงสว่าง สภาพความเป็นอยู่โหดร้ายอย่างยิ่ง สิ่งมีชีวิตมักจะถูกกัดกร่อน หรือหายสาบสูญไปในความมืด พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ อารยธรรมจึงหยุดนิ่งมาเป็นเวลานาน แต่ที่นี่กลับซ่อนความรู้ลับจากยุคที่สามและอุดมสมบูรณ์ด้วยวัตถุดิบของผู้วิเศษ ข้อมูลเกี่ยวกับดินแดนเทพทอดทิ้งมีอยู่น้อยมาก วันนี้พอแค่นี้ก่อน โชคดีที่พวกเจ้ายังอายุน้อย ยังมีเวลาอีกมากที่จะสำรวจทุกสิ่งด้วยตัวเอง เอาละจบคลาสเร้นลับวันนี้แล้ว ค่อยๆทบทวนและย่อยทุกอย่างให้ดี เจอกันในคลาสต่อไป เวลาเดิมนะ